มีที่นี่
เนี่ยเรามากันสามคน อันนี้ชื่อฝน อันนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่อหนุ่มชื่อหนุ่ม
ชื่ออะไร ชื่อหนุ่ม
อืม
ชื่อหนุ่มเหรอ เป็นก้น เป็นไตก้นเมืองยาง สีป้ออ๋อในสีป้ออันในเมืองหยางเมืองโตน เออ
เออ
อันนี้เมืองจิตนะ
มันจืดเออ
เมืองจิตจะเมืองจิตใช่ มาตั้งเจอกันตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักยังไม่ได้ถามชื่อเขาเลย เออ
จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ชื่อหนุ่มชื่อหนุ่ม
ยังไม่รู้จักชื่อเขา
มาอดไปเลยอ่ะใช่ไหม
อดไปเลย
อดไปเลยทุกคนเขาเปิดสี่โมงเย็นนะ อันนี้ยังเพิ่งจะเพิ่งจะเที่ยงอ่ะ ดูดิ หมดโอกาสเลยเนี่ย วันนี้คงไม่ได้ไปแล้วแหละ เพราะว่ามันตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงอ่ะ ตอนนี้คือสิบเอ็ดโมง เนี่ย อันนี้ก็ ไอคอนสยามเนาะ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆก็อาจจะพาไปเที่ยวเนาะ
ไปวัดอรุณกัน
ไปวัดอรุณเหรอ
เออไปพาไปหน่อยดิ
ฮะ
ซื้อนายตัวรถอ่ะ
ไม่ไปนั่งข้างบนน่ะ
ข้างบนเหรอ
เราจะได้เห็น
โอเคไปขึ้นไป โอ้ มานี่ ค่ะตอนนี้ก็จะไปวัดอรุณกันนะคะ คือ จะแรกๆก็ว่าจะไปเที่ยวเอชาทีแต่อยู่ๆไปมาเขาบอกว่าเอชาทีเปิดถึงสี่โมงเย็น นะคะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขึ้นด้วย
ไม่เป็นไรจ่าย
ตรงไหนจ๊ะ
เออวัดอรุณ
นั่นแหละ วันนี้มาเที่ยว
ใส่วิวมั้ง วิวที่สุดอ่ะ
วิวก็สวย วิวก็สวย มากเลย เข้าไปดิที่เรา
ก็ไม่เคยทำไรไทย
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่
อ่าไอ้ที่สามคนจะไม่เห็นเขา
อ่าพูดดิ วันนี้จะไปวัดอรุณ
วัดไทย ระดับสวดมนต์เลยฮะ เขาจะได้ยินไหมอ่ะ นั่นก็สวดมนต์เลย
อุ้ยเธอนะแกล้งฉันอีกแล้ว
อ่า
วันนี้ก็จะไปวัดอรุณนะคะแรกๆว่า จะไปเอชาทีแต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ แต่ตกลงจะไปวัดอรุณกัน จะไปใส่ชุดไทยด้วยค่ะ พาสาวๆมาเที่ยว
ลงไป น่าจะเปิดหน้ากากก็จะได้สวย
ใช่
แล้ว
หน้ากากนี้ไม่ต้องติดแล้วมั้ง ขนมเขายังไม่เห็นติดเลย เธอ
ไม่ติดก็ได้ไม่เป็นไรเขาไม่ว่าหรอกถ้าสวยพอนะไม่ต้องติด
ใช่
จริง ถ้าสวยพอไม่ต้องติดได้โอเคก็มาว่าเตะอ่อนกว่าแหล่วัดอรุณค่ะเนาะเมื่อไกลอ่าเมื่อไกลว่าได้เตะอ่อนกว่าแหล่ไอ
อ้าว
อะไรนะเอเชเออไอชาติ
เอชาทิส ใช่
เออเธอเปิดสี่โมงเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่งจะเที่ยงอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งจะเที่ยงก็แหละ
เดี๋ยว เราก็จะไปเที่ยววัดอรุณกันก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็นั่งเรือจากอ่าไอคอนสยามเนาะไป
เมืองมาไป
ไปวัดอรุณได้เลย ค่ารถคนละสามสิบ
อ้าวโห
เออเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่วัดอรุณเนาะ
แพงแพง บ๊ายบาย
บายสิ
ไปคุณหูก็ตังเยอะ
บาย ถึงแล้วทุกคนวัดอรุณเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะ
มาถึงวัดอรุณแล้วนะคะ
เนี่ยถึงวัดอรุณแล้ว
ค่ะ นี่ไงวัดอรุณในประเทศ
ใช่
อย่างที่สวยค่ะ วันนี้ก็จะมาทำบุญ
กองทัพบัญชากองทัพเรือ ถึงวัดอรุณแล้ว
ค่ะจะลงจะลงแล้วค่ะสวยมากศิลปะต่างๆมีที่นี่
เนี่ยเรามากันสามคน อันนี้ชื่อฝน อันนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่อหนุ่มชื่อหนุ่ม
ชื่ออะไร ฮะ ชื่อหนุ่ม
อืม
ชื่อหนุ่มเหรอ เป็นก้น เป็นไตก้นเมืองยาง สีป้ออันในสีป้ออันในเมืองหยางเมืองโตน เออ
เออ
อันนี้เมืองจิตนะ
มันจืดเออ
เมืองจิตจะเมืองจิตใช่ มาตั้งเจอกันตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักยังไม่ได้ถามชื่อเขาเลย เออ
จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ชื่อหนุ่มชื่อหนุ่ม
ยังไม่รู้จักชื่อเขาอีก
โอเค ถึงวัดอรุณแล้วทุกคน เดี๋ยวเราลงไป
ค่ะทุกคนค่ะลุงค่ะสวยสวยนั่น
ไปลงกัน ถึงยังคะวัดอรุณค่ะเนาะนั่งขี่เฮิมมากอะไรค่ะเนาะ ใช่ไหม อ่ะไป โอ้ย โอเค
ที่ประเทศไทยนะสวยที่สุดคือที่นี่
เอา เปิ้นไทยอยู่ก็ไทยได้นั่น
อ่ะค่ะอ่ะค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะตะกล้องไปแล้วตะกล้องไปแล้ว
ไว้ ตากล้องเลยวันนี้เป็นตากล้องไปถ่าย
อ่ะอ่ะหยิบโทรศัพท์ให้หน่อย อันนี้ก็จะเป็น
Yeah, let's go downstairs. โอเคไปลงไปเลย
ไป ลงไปเลยค่ะลงเลยค่ะ
เรือเขายังไม่จอดรอก่อนรอ
<laughs> ระวังระวังค่อยๆลงค่อยๆลง มาพาลงดีกว่า
ลงหรือยัง
ลงแล้ว มานี่ค่ะ อันนี้ก็จะออกวิวสวยๆหน่อย
เฮ้ยตรงข้างล่างเย็นมากเลยนะ
เย็นสิ อ่า
วัดอรุณวัดโพท่าเตียน วัดอรุณจ้าวัดอรุณ
ระวังค่ะ ระวัง ระวัง ฉันกำลังหาทาง
โอเค ตอน
นี่ไป
ตอนนี้เราก็มาถึงในวัดอรุณแล้วนะคือถ้าเข้ามานะถ้าเป็นคนต่างชาตินะต้องเสียคนละร้อยนะทุกคนถ้าเป็นคนไทยเราเป็นคนไทยเราไม่เสีย
ใช่ค่ะ
เราเป็นคนไทยนะเราไม่ต้องเสียตังค์
ใช่ค่ะ
นี่มาถึงแล้ววัดอรุณเอาไม่ลงไปถามชุดก่อนเนาะข้างๆนั้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวค่อยลงไปต้องให้ไปถาม
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยถาม เดี๋ยวค่อยให้ไป เอาไปใส่ นานๆที่มาไง มันไม่ได้มาบ่อยๆ ก็ให้มันใส่ไป จะได้ที่ระลึก มาแล้ว มาถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็น
แกก็มองเห็นแล้วเนี่ยไฟสูงเหมือน
มองเห็นสิเธอ
เดี๋ยวฉันก็จะใส่
นี่ พูดดิ เธอจะรีบกลับไปไหน อ้าวเหรอ อืม
เราไม่ว่างแล้วไง
อ๋อเหรอ
แล้วพรุ่งนี้แกว่างไหมล่ะจะไปเช็คที่ก่อนเที่ยง
พรุ่งนี้สี่โมงเย็นฉันไม่ว่างไง
เออก็นั่นน่ะเด่นฉันนอนนี่นะ เออเดี๋ยวเราพาไปดูไอ้ที่ร้านเสื้อผ้า
เออ ไปดิ ร้านเสื้อผ้า นี่ไงเขาแต่งหน้าข้างหน้านี่เธอจะไปพาไปไหน
ก็นี่จะออกไปทางนี้เราจะไปดูร้านอื่นด้วยไง
ได้เลยเหรอ มันไปในห้องน้ำ
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ
โอโล ไม่เอาแล้วแพง เธอ
ไปดูไหม
ฉันอยากได้กางเกงอันนี้มากกว่า หลายรอบแล้วกางเกงนี้ ก๋วยเตี๋ยวมันแพงไหม แพง โอ้หกสิบบาทเองเอเธอ อุ้ย หกสิบบาทเออ
ไหนอ่ะไหน
ก๋วยเตี๋ยวเวอร์
อ๋อ ก็ต้องถูกหรือหกสิบเลย
กะละมัง เออหวาน จะได้กะละมังของเขา นี่อันนี้สวย เราต้องซื้อแบบนี้จะได้เป็น
ได้ถามได้นะจ๊ะเอาไหมจ๊ะสองร้อยจ้ะสองร้อย
ครับครับ
Small size big size อ๋อนั่นนั่นนั่น
ก็อยู่แต่งชุดไทยดีกว่า แต่งที่ไหนแต่งข้างหน้านี่ไม่ใช่เหรอ วิ่งมันไปไหนของมันวะ กินน้ำก่อน วิกินน้ำก่อนเธอไม่ไหวแล้ว ฉันเดินจน
ร้านน้ำก็มีหรือว่าจะไปเป็นเสื้อผ้าตรงนี้นะเดี๋ยวเราไป
เออ เออเดี๋ยวกินน้ำก่อน
โอเค
อ่ะ
เอาน้ำอะไร
ไม่เราสองคนกินคนเดียวก็ได้
เอาโออิชิขวดนึงป่ะเอาแบบเย็น
อ่ะ อ่ะ เอานี่เลย ไม่ใช่ส้ม
ๆชา
เอ้ยนี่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 ไอสีเหลืองๆนี่ใช่
เอาชาด้วยก็ได้
อ่ะ พอแล้วค่ะ เออวีเราใจเอง
อ่าก็เอามายี่สิบห้าบาทพอ
เกรงใจเมื่อกี้ค่ารถเธอจ่ายไปละ
อ๋อยี่สิบ อ่ะ twenty
เอาหลอดด้วยนะเอาหลอด
ห้าสิบทอน
เอาเอาไปเอาเมื่อกี้ค่ารถอ่ะค่ารถ
ยี่สิบบาท
เมื่อกี้สีฟ้าถ้วยหนึ่งเหรอ
อ่าโอเค thank you
สามสิบเหรอสามสิบนี่ไงหกสิบเออสาม
อ่ะนี่ไงชุดไทยอยู่หลังบ้านนี่
เอาไปถามชุดดิแบตหมดยัง
ไม่รู้อ่ะ
อ่ายังไม่หมดไปเดี๋ยวเราไปถามชุดก่อนตรงนี้
เศร้าแปด เออเราก็ว่าอยากใส่แต่ว่าดูก่อน
เอาชุดไม่ใช่มั้งต้องเป็นข้างนอกอย่างเดียวอะนะสวยเอาหรือว่าข้างหน้านั่นไปถามดิเออข้างหน้านั่นแหละ
ฉัน นี่แหละชุดนี่แหละค่าเช่าเท่าไหร่คะอ้าวสามร้อยแล้วเหรออ่ะเหมือนกันอ่ะ
ไหน
สองร้อย
ไหน
เอาแบบสองร้อย
มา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 ไปเลือกสีอ่ะปล่อยปล่อย
เลือกสีได้ไหม
เลือกเลยมานี่เดี๋ยวจะถ่ายให้แก
เออ
ระวังเดี๋ยวจะถ่ายให้ไปเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวให้นาง
ไปเลือกสีก่อนไปมาดูข้างหน้านี่
โอ้ย
ก็เลือกสิ
เอาวีเลิกให้หน่อยดิเธอเธอเลิกไม่เป็น
เอาสีไหน
เธอเลิกให้หน่อยดิเราสองคนเลิกไม่เป็น
เอา แล้วแกก็จะใส่ไหม
ฉันไม่ใส่ให้นางใส่ก่อนแต่ว่าเรามีแล้วไง
ก็นี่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  เอาสีแดงแล้วก็สีอันนี้อันนี้ก็สวยเอานี่ไหม
อันนี้สวยนะสีขาวอ่ะ
ใส่แล้วมันสีขาวไม่สวย
แต่ว่าฉันเป็นสีแดงนะเธอ
อันนี้เลือกใส่โคค่ะเนาะว่าใครเปลี่ยนชุดก็มาเปลี่ยนอะไรค่ะเนาะ
เอาในอะเนาะ
หนึ่งชุดสองร้อยค่ะว่าไปเปลี่ยนคนไทยเพื่อว่าเป็นคนต่างชาติได้ก็สามร้อยค่ะเนาะเอาสีอันนี้สีนี่กับสีทองกับสีแดงอ่ะเอาสีทองเหรอ
ฟ้าไหม เอาสีเอาสีนี่
โอเคเพราะว่าเผยใครมาเลยเนี่ยก็ว่าเปลี่ยนชุดถ่ายรูปอะไรค่ะเนาะวัดอรุณค่ะนี่อ่าโอเคจะเอา
เออ
ได้สองชั่วโมงนะ
โอ้ได้ไม่เป็นไร
เอาอันไหน
เอานี่แหละนางเอา
เอาสีทองเหรอ
เออเอาสี
โอเค
สีทองรู้แล้ว
โอเคอ่านั่งรอไปโอเคร้อนมากเลยเนาะ
อืม
อันนี้สวยคนก็เข้ามาเรื่อยๆนะเนี่ยคนเยอะเหมือนกันสวยมากเลยโอเค
ยัง
เดี๋ยวไม่ออกมาเหรอรอน้องเขาก็ออกมาก่อน นี่อันนี้ก็ฮังเล สวยทุกคนเลย นี่มาแล้ว นี่ เดี๋ยวก็ไม่ก้าว
สวย
ทำผมนะ
เออ
เดี๋ยวเขาก็ทำผมแล้วก็จัด
ทำผม เออเขาทำผมให้
เออ
เออ
ห้าร้อยก่อนก็ได้ป้าห้าร้อยก็พอมั่งก็มาเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ
ไปถ่าย
ได้ไหม
อ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว น่ารัก
สวยอ่ะไปไปถ่ายรูปกันทีเนี้ย ไปมา ได้แล้วนี่ไงใส่ชุดแล้ว
ทำไมเขาใส่ถอดชุดเลยเหรอวะเขาซื้อผ้าเลยเหรอ
ฮะ เออต้องไอแต่ว่าข้างหน้าทำหลุมมาจำได้
เออบูนะแต่ว่าคนนั้นมันเหลือเอออะไรใส่ดีดีดีโอ้
เออไป
ได้อะ
ไป
ยังไงอาหยิบไว้ก่อน
เฮ้นี่นางเอกมาแล้ว <laughs> นางเอกมาแล้วนางเอกมาแล้วไป เขาก็จะไปถ่ายรูปกันข้างบนน่ะ แต่ว่าพูดถึงนะซิดนีย์มีแต่ต่างชาติเยอะมากเลยอะทุกคน คนต่างชาติแต่มันน้ำมันน้ำเอาเนาะ นี่ อันนี้ก็รอบ คือเคยถ่ายลงครั้งหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ก็เพื่อนเขายังไม่เคยมาก็เลยพาเขามาอีกรอบหนึ่ง โอเค นี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหม สาวสวย โอเค ขึ้นไปเลย
ขึ้นมา
นี่เห็นไหม
สวยอ่ะ อาถ่ายตรงนี้
ไปถ่ายไป
ไปถ่ายไป เออ นั่นแหละ
โอเค นี่ สวย นี่มีแต่ชาวต่างชาติเลยอ่ะทุกคน ฮัลโหล เธอมาอยู่หน้าวัดอรุณใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะออกไปเออ เพื่อนใครวะ คลิปก่อนปิดคลิปก่อนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่อันนี้ก็จะจากกันแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะกลับก่อนเนาะเขาก็ยังน้องเขาก็ยังใจเขาจะอยู่ถ่ายรูปกันเนาะอันนี้ก็จะกลับแล้วเพราะมีธุระไม่ว่างไม่ได้ไปเที่ยวเอเชียทิสเลยอ่ะทุกคนไม่ได้ไป
ค่ะ ไม่ได้ไปคราวหน้าคราวหน้าเจอกันสามคน
เดี๋ยวถ้า เอ่อถ้าวันไหนว่างเนาะก็จะมาจะนัดกันไปอีกรอบหนึ่งเนาะวันนี้ก็
กลับมาเจอกันนะครับ สวัสดีค่ะ
จบคลิปเท่านี้นะคะโอเคไม่สูงค่ะยันมือค่ะโอเค
สวัสดีค่ะ ค่ะมาถึงค่ะบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย
บาย
เออ เจอกันนะเดี๋ยว
เจอกันเจอกันใหม่
โอเค
โอเคไปนะ เดี๋ยวโทรมานัด อันนี้ก็ เขาก็ อันแน่อันแน่ เอาก็เต็มมือยาวในค่ะเนาะมือในตันในค่ะแต่อ่าปะ อืมอะไร เอเชทิสในเขาก็เตะเปิดสี่โมงค่ะวันเนาะแต่ว่าพวกกว่านั่งรถกว่าจะกว่าอะไรค่ะเนาะเฮ้อเนี่ยมันเตะ คุยสี่โมงกลางค่ำเลยค่ะว่ะ ค่ะ เยาก็มือในเฮาก็อ่ำตันเลยค่ะเนาะเพราะว่ากลางค่ำ กำนั้นเลยอำไรกว่าแล้วนะคะ อัน มือ นัดกันมาในได้ว่าติกว่าแหล่ค่ะเนาะมาแหล่ไออืม มาแหล่วัดอรุณเนี่ยก็กว่าแหล่เอเชทิสแต่ว่ามันได้กว่าไหนค่ะเนาะได้กว่าแหล่ตีไอคอนสยามเนี่ยก็มาที่ ที่วัดอรุณนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็เตย้อนมือก่อนนี่ค่ะเนาะกูก็ อ่าย่ากันแทงคลิปนาค่ะเนาะมือในย้อนมือก่อนค่ะไม่สูงค่ะ นี่ คนเยอะนะ มีแต่ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยว นี่ไง เยอะมาก
약간 문화를
อืม ไม่ก็ติดไม่อีกหนึ่งเลยค่ะ โอเค กลับกันเลย
Kannst du die von der Kamera auch aufs Handy machen?
บ่ว่ามาไหนเนาะบ่ว่าเป็นต่างชาตินี่ก็เลยปันกาเขาหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยค่ะว่าเนาะเพราะว่าเป็นคนไทยได้มันเลยเซกลางเลยค่ะเนาะอันนี้เขาเป็น อ่า เขาเป็นคนต่างชาตินี่ก็แต่ว่าเขาเป็นมันว่าเขาเป็นเขาเป็นคนเหตุการณ์แน่ๆเขาก็เป็นในเซงกลางค่ะเนาะเขามาไล่นี่ค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งออกค่ะเนาะ อ๋อค่ะ มือก่อนค่ะทุกคน